เมื่อวันพุธที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ที่บวรสันติอโศก เราได้จัดงานเปิดตัวเพลงแม่จ๋า โดยได้ถ่ายทอดสดทางช่องบุญนิยมทีวี และ เฟซบุ๊ก บุญนิยมทีวี บรรยากาศของคนในห้องส่งเนี่ยต่างก็ดูสนุกสนานและพึงพอใจกันเป็นอย่างมากครับ ดังนั้นในวันนี้ผมเลยจะมาสำรวจเสียงตอบรับเพลงแม่จ๋าจากผู้ชมที่รับชมผ่านทางสื่อออนไลน์กัน ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยเพลงแม่จ๋าเป็นบทเพลงที่ไพเราะและมีความหมายซาบซึ้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แถมครั้งนี้เนี่ยตัว เอ็ม วี ยังทำออกมาได้สวยงามเกินกว่าที่คาดหวังไปเยอะอีก ผมเลยค่อนข้างชอบเป็นพิเศษครับสำหรับเพลงนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมความคิดเห็นของผู้ชมในโซเชียลมีเดียกันก่อน ว่าหลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้ไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านแรกครับบอกว่าเพลงแม่จ๋าของพ่อท่านแต่งได้เพราะมาก คนร้องก็ร้องเพราะ แถมได้คนหนึ่งมาทำดนตรีอีก เพราะเหลือเกินเจ้าค่ะ ท่านที่สองครับบอกว่าเนื้อร้องไพเราะอย่างยิ่งค่ะครู มาผสมผสานกับทำนองที่ครูหนึ่งแต่งเพิ่มให้ไพเราะขึ้น ทำให้เพลงนี้ไพเราะและซาบซึ้งมากค่ะ ท่านที่สามครับบอกว่าเป็นบทเพลงที่ซาบซึ้งยิ่งนักครับ พระคุณแม่ยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ สัญญาที่ติดตาไว้ไม่ลืมเลือนของผม คือตอนที่แม่คลอดน้องสาว เห็นแม่เจ็บปวด ทุกข์ทรมานแทบขาดใจ แล้วจะให้ผมลืมพระคุณของแม่นี้ลงได้อย่างไรครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีกหลายความคิดเห็นที่เข้ามาชื่นชมความไพเราะของเพลงแม่จ๋า บางคนได้ดู เอ็ม วี แล้วถึงกับชื่นชมทีมงานที่อุตส่าห์ไปเสาะหาโลเคชั่นแจ่มๆมาประกอบ เห็นได้ว่าหลายคนที่ได้ฟังเพลงนี้ต่างก็ชื่นชอบประทับใจในทุกองค์ประกอบของบทเพลง ทีนี้เราลองไปฟังคุณหนึ่งจักรวาลกันบ้างดีกว่าครับ ว่าในฐานะโปรดิวเซอร์ดนตรีเขารู้สึกอย่างไรและมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ยากไหมคะเพลงครูรักรักทวงที่ต้องเอามาทำใหม่ให้น่าสนใจค่ะ
เอาจริงๆยากนะอ่าอย่างเช่นเพลงแม่จ๋าบอกตามตรงว่าผมไม่รู้จัก แล้วจะมีอีกหลายเพลงที่ไม่รู้จักเราจะรู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ยากทวีคูณขึ้นไปอีกปกติเวลาผมทำเพลงอะผมทำเพลงที่ชินหูอะ
ค่ะ
พอเพลงที่มันชินหูปุ๊บเราก็จะเล่าเรื่องในเพลงนี้เป็นแบบไหนก็ได้พอเพลงที่ไม่รู้จักปุ๊บผมต้องเอาเพลงแต่ละเพลงมานั่งฟังทั้งวันนะฟังวนไหมตีความว่าพ่อท่านน่าจะคิดถึงอะไร ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงนะผมว่ามันบางทีไม่ไม่ตรงหรอกไม่ตรงกับความคิดของพ่อท่านหรอกแต่ในจินตนาของในจินตนาการของของมุมมองของนักดนตรีอ่ะมันน่าจะ มองอีกแบบหนึ่งได้ถ้าพอเรามาทำปุ๊บมันท้าทายตรงที่ว่าเราต้องทำเพลงที่เราไม่รู้จักให้คนสมัยนี้รู้จัก
และจดจำด้วย
ยากไหมอ่ะยากไหม
<laughs> ยาก
มันยากนะ
ค่ะ
สมมติทำเพลงแม่จ๋าผมว่าถ้าเปิดในยุคนี้คนจะชอบ
ค่ะ
ผมต้องทำเพลงให้คนไม่รู้จักให้รู้จักให้จดจำให้อยู่ไปนานๆเนี่ยอันเนี้ยว่ายากตอนทำแม่จ๋าตอนทำไปแล้วปุ๊บสรุปแล้วพอได้ยินเสียงแม่อุมาพรร้องแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนเลยพอเปลี่ยนปุ๊บ
ค่ะ
ว่าถ้าเผื่อเป็นภาพ เอ็ม วี ที่เป็นตรงแม่น้ำมูลเลยอ่ะมันจะสวยมากแต่เราก็ไม่รู้ว่าทีมงานจะไปถ่ายตรงนั้นจริงๆถ้าถ่ายตรงนั้นมันถ่ายยากมากนะ เพราะ <laughs> เรื่องของเรื่องคือคือคือผมผมมีแพลนจะไปจะไปไหว้พระที่อีสานอยู่แล้วแล้วก็พยายามเช็คกรมอุตุอยู่ทุกครั้งว่าฝนมันตกหนักมาก ทีมงานไม่มีทางไปถ่ายตรงนี้ได้ไม่มี ไม่มีทางแล้วปรากฏพอพอเพลงออกมาปุ๊บตกใจมากเฮ้ยมันมีจริงของทุกคน เพราะมีภาพแม่น้ำมูลมาจริงๆ ใช่ใช่ใช่ ภาพ เอ็ม วี ขอชมทีมงานเก่งมาก โอ้ย อึด
ครั้งแรกที่เห็นเป็นยังไงคะเพลง
อึดมาก
เอ็ม วี เพลงที่ภาพ
เพราะพอเห็นแบบโอ้ถ่ายขนาดนี้ นี่มันฮอลลีวูดชัดๆ ให้ดูยัง
เรียกได้ว่ากว่าเพลงเพลงหนึ่งจะสมบูรณ์ได้เนี่ยทั้งเนื้อร้องทำนองและภาพประกอบการเล่าเรื่องต้องไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นความสามัคคีของทีมงานโปรดิวเซอร์ช่างภาพและผู้แต่งจึงเป็นเรื่องจำเป็นซึ่งพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้ประพันธ์ก็ได้พูดถึง เอ็ม วี ของเพลงแม่จ๋านี้เอาไว้ด้วยครับ
ผมฟังเพลง เอ็ม วี แม่จ๋า น้ำตาไหลคิดถึงแม่อาตมาว่ามีไม่น้อยคนหรอกเขาทำ เอ็ม วี ที่คุณอุมาพรเขาทำเนี่ยอาตมาว่าทำได้ดีมากทำได้ดีเท่าที่เราเคยมามามาทำคราวนี้นี่หนึ่งจักรวาลเขาอาเรนด้วยและพวกเราก็มาประกอบภาพ เอ็ม วี ถ่ายกันโอ้โห location อะไรกันมากมายขนาดนั้น โอ้โหเนาะ เก็บมาใส่ อุมาพรก็ร้องได้ดีอาตมาว่าโอ้โห ทำให้คนแต่งเพลงเนี่ย เลยพลอยดีไปด้วย เพราะไปด้วย ดูดีไปด้วยไปหมดเลย โอ้โหเยี่ยมนะเข้าท่าดีมากเลยขอบคุณทุกคนที่พยายามกระทำ
แล้วตัวท่านผู้ชมหลังจากได้รับชม เอ็ม วี เพลงแม่จ๋าแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง